แม่แม่เขาหาเขาว่าแจ็คว่าโอ๊ยบักฝรั่งบักบ่คือบ้านคือเมืองบ่คือบ้านคือเมืองกูก็เป็นคนคือกันเด้อเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นสิเครียดเพิ่นสิมาบอกแม่ตลอดว่าอันแม่บักนั่นบักนี่เด้อมันว่าให้แจ็คว่าแจ็คเป็นฝรั่งแจ็คบอกว่ามึงอย่าว่ากูอีกฝรั่งกูก็เป็นคนคือกันกูก็ว่าภาษาอีสานคือมึงหมู่พวกล้อพ่อล้อแม่เพิ่นนี่พ้องเป็นฝรั่งจังซั่นจังซี่เพิ่นสิใส่อารมณ์เลยน่ะกูใส่เลยถ้าถ้าถ้าบอกให้หยุดเทื่อนี้ถ้ามีเทื่อสองยังบ่หยุดใส่เลยบัดนี้ตี
ช่วงสิบเอ็ดสิบสองปีครับ เขาสิมามักล้อว่าฝรั่งจั่งซั้นจั่งซี้เขาก็บักหลุยบักหลุยครับ บักหลุยฝรั่งจั่งซี้ครับ ฝรั่งดองจั่งซี้ เขามักกวนครับ มันก็บ่เป็นหยังหยังบ่เป็นหยังหลายดอก เครียดอยู่จักหน่อยครับ แจ็คบ่มักครับ มันคือจั่งว่ามันดูถูกจั่งใดบุ แต่ว่าเราก็เป็นฝรั่งอีหลีแหล้ววะ น้อยใจครับ บ่อยากให้หมู่เว้าครับ เพราะว่ามันเสียความรู้สึกครับ มันก็บ่ได้เกิดหยังหลายดอก แต่แกก็บ่มักครับ
แม่ก็บอกว่าลูกก็ต้องทำใจลูกก็เป็นฝรั่งพ่อลูกก็เป็นฝรั่งจังใดจังใดลูกก็ต้องทำใจให้ได้เพราะว่าสังคมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเฮาบ่คือเขาแต่ว่าเฮาก็เว้าก็สื่อสารนำเขาเฮาเรียนหนังสือเฮาก็อีหยังไปนำเขาได้ทุกอย่างเขาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดนำเขาได้ฉะนั้นลูกบ่ต้องไปแคร์แม่ก็ว่าจั่งซี้
แม่เขาล้อลูกจั่งซั้นจั่งซี้ เขาว่าลูกฝรั่งดองโม เขาว่าลูกบ่คือหมู่ว่างี้ ลูกเมื่อยแม่ ลูกบ่อยากอยู่ ก็รู้สึกแตกต่างแหน่ค่ะ เพราะว่าสีผิวก็บ่คือเขา อั่น สีผมก็บ่คือเขา เขาก็อยากอายย่างนำค่ะ เพราะว่าขาวกว่าเขา เขาก็มีเชื่องกระเป๋าแหน่ เชื่องเกิบแหน่ เขาหมั่นไส้ค่ะ ก็น้อยน้อยแหน่ค่ะ ก็บ่อยากเว้า บ่อยากปาก มันก็เสียใจเนาะค่ะ ก็คนคือกันก็ยังมาว่าให้กันอยู่
จากที่เราเราถามเด็กๆที่เป็นลูกครึ่งนะครับที่มาเรียนกับเราว่ามีปัญหาอะไรไหมในในการเรียนอยู่กับเพื่อนๆซึ่งเขาก็จะบอกว่าเขาถูกล้อเลียนเนื่องจากว่าความแตกต่างทางด้านกายภาพของเขาเพื่อนเนี่ยล้อเลียนว่าฝรั่งบักฝรั่งฝรั่งหัวแดงอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งแตงโมอะไรอย่างเงี้ยพอเราถามไปอีกว่ารู้สึกยังไงทีแรกเขาก็บอกว่าทำไมเพื่อนต้องล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเครียดเหมือนกันนะครับที่แต่ทีนี้ก็คือถามว่าหลังๆมารู้สึกยังไงเขาก็บอกว่าเฉยๆแต่เฉยๆเนี่ยก็คือถามว่าปัญหามันหมดไปไหมมันก็ไม่หมดถ้าเด็กบางบางบางทีอะที่ที่เขามี background ที่แตกต่างเข้ามาใหม่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาปรับตัวไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหามากเลยเราก็พยายามที่จะจะพัฒนาหลักสูตรที่จะเอา เด็กกลุ่มที่มันมี background หลากหลายเนี่ยเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการสะท้อนเนื้อหาอะไรเรียนร่วมกัน แล้วก็เพื่อให้เด็กเขามีความเข้าใจในเรื่องของ background ของแต่ละคน แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ซึ่งผมมองว่า คือถ้าเรา ignorant คือละเลยที่จะไม่รับรู้แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยก็คือปัญหามันก็จะไม่ถูกแก้ มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ สักวันก็จะกลายเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่มันอาจจะใหญ่โต